สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ เราจะทิ้งข่าวนี้ไปไม่ได้เลยนะ ผมพูดในฐานะนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีคำถามจากทีมงาน ทีมงานบอกว่าพี่ ผมอยากรู้ หนูอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเด็นพระพุทธรูปที่ขุด ที่เขาเรียกพบเจอนะครับในในลำน้ำโขงที่ จังหวัดบ่อแก้วที่สปป.ลาว บางท่านบอกว่ายุ่งเรื่องเขาทำไม ไม่ได้เกี่ยวกับเรา ผม จะบอกว่าจริงจริงๆแล้ว ผมยินดีแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับ แล้วผมก็มี เอฟ ซี ที่สปป.ลาวเยอะพอสมควร ผมพูดในฐานะคนที่มีความรู้ ไม่มากก็น้อย พูดในฐานะนักสะสมพระพุทธรูป พระเครื่อง พระบูชาต่างๆ อันนี้พูดในฐานะนี้เลยโดยตรง พูดในฐานะ ชาวพุทธคนหนึ่ง นะครับ พระพุทธรูปนี่ต้องบอกว่าไม่มีการแบ่ง แบ่งชนชั้น ไม่มีการแบ่งว่าคุณอยู่ประเทศไหนเมืองไหนคนชนชาติใดไม่ได้มีการแบ่งนะครับ ถ้าใครนับถือศาสนาพุทธถือว่าเป็นลูกตถาคตทั้งหมดนะครับ ผมเห็นหน้าข่าวเต็มเลยตอนนี้ประเด็นเต็มดราม่าเต็มเลยไปพูดกันถกเถียงดูในคอมเมนต์ ผมมีความความรู้สึกว่าเอ่อ เอาความรู้สึกผมแล้วกันนะว่า เอ่อจริงๆแล้วจะใช่ไม่ใช่จะถูกจะผิดนะครับ บางครั้งก็ไม่ควรจะไปเหยียดความเชื่อของผู้หนึ่งผู้ใดเนาะมันเป็นการ มันจะกลายเป็นเป็นการตั้งคำถาม มีนักวิชาเกินเอ้ยนักวิชาการออกมาพูดว่าโลหะไม่ถึงยุคเป็นพระหลอก ผมถามว่าตอนนี้ ตอนนี้หลอกกันเขาจะหลอกอะไรกัน ถกเถียงได้นะครับ มีความเห็นต่างได้ แต่อย่ายุแยงให้คนทะเลาะกันนะครับ เอาความเห็นผมบ้างอ่ะอันนี้พูดในฐานะ พูดในฐานะผมนะหนึ่งต้องบอกว่าผมอยู่ในวงการนี้ซื้อขายจริงๆเนี่ยนะครับ เกินยี่สิบปี แต่อยู่ในอาชีพสายนี้มาตั้งแต่นักเรียนประถมนะครับสามสิบปีประสบการณ์อยู่นี้ แน่นอนผมต้องมีความรู้อยู่บ้าง และพระพุทธรูปพระสมัยพระบูชา เป็นพระที่ผมชื่นชอบในพุทธศาสตร์และพุทธศิลป์นะครับ ผมมีพระสมัยรวมๆกันน่าจะหลายร้อยองค์นะครับ และผมน่าจะเป็นเซียนพระคนเดียวที่มีพิพิธภัณฑ์พระบูชาส่วนตัวของตัวเองนะครับ มีพระรัตนะผมว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทย พระสมัยอาจจะไม่ได้เยอะที่สุด แต่ผมก็เก็บแบบพรีเมียมทุกองค์นะครับ วันนี้ทีมงานน้องๆอยากรู้คำถามอะไรให้น้องๆถามได้เลย ตั้งคำถามมาเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามที่มาจากในคอมเมนต์แต่ละโพสต์แต่ละเพจและใน inbox ของผมด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนต้องบอกอย่างนี้ครับในในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาในช่างศิลปะในอดีตเนี่ยเก่งมาก เก่งมาก ถ้าใครเคยไปพิพิธภัณฑ์นะ นะครับคุณจะเห็นเศียรพระพุทธรูปที่เขาบอกว่าเป็นเศียรของพระศรีสรรเพชญที่ใหญ่ๆเลยที่มีพระนารายณ์อยู่ตรงกลางอันนั้นใหญ่กว่านี้เนี่ยหลายเท่านะครับดูจากเศียรนะใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าอันนี้หลายเท่าพระองค์นั้นเนี่ยพระศรีสรรเพชญเนี่ยอายุก็ต้องประมาณสี่ร้อยปีขึ้นอยู่แล้วพระองค์ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยถ้าดูจาก ความรู้ผม ผมว่าเกินห้าร้อยปีด้วยซ้ำ น่าจะอยู่ในช่วงห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยปีเราต้องรู้อย่างหนึ่งนะครับว่าอันนี้มันเป็นศิลปะผสมก็คือศิลปะมีความเป็นเชียงแสนและมีความเป็นเชียงรุ้งหรือว่ามีล้านช้างล้านนาผสมกันเพราะมันอยู่คาบเกี่ยวเราอย่าลืมว่าไอ้ตรงที่เราค้นพบเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นทางผ่านของน้ำโขงเราไม่สามารถย้อนอดีตไปดูรู้ได้แต่เราดูจากภูภูมิประเทศตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอยู่มันน่าจะเป็นวัดติดริมน้ำแล้วอาจจะโดนอาจจะนะอันนี้คิดเองจินตนาการเองอาจจะโดนภัยธรรมชาติหรือว่าอะไรแล้วทรุดแล้วจมลงไปในแม่น้ำโขงเพราะว่าเขาไม่ได้เจอแค่พระพุทธรูปองค์นี้เขาเจอพระศิลปะเชียงแสนปกโพพระเครื่ององค์เล็กองค์เขื่องพระพุทธรูปเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายเลยคือเขาขุดกันมาเนี่ยผมว่าผมดูมาประมาณสองเดือนแล้วตรงเนี้ยผมเห็นเขาเนี่ยถ้าเราไปดูในเพจที่เขาชื่อว่าเป็นภาษาลาวนะชื่อว่าขัตติยะ เพจเนี้ยจะเป็นเพจนำเสนอขึ้นมา พระพุทธรูปขึ้นมาตรงเนี้ยเยอะมากและทุกองค์เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับเซียนพระสำหรับคนมีความรู้ทางด้านพระ เขาเรียกว่าพระแท้ดูง่าย ทุกองค์ ที่ขึ้นมาเลยนะยังไม่มีองค์ไหนเนี่ยเขาเรียกว่าขัดใจกรรมการเลยยังไม่มีองค์ไหนขัดใจกรรมการเลยนะครับคือวันนี้เรามองที่คุณค่าก่อนวันนี้พระที่มีคุณค่าแต่คุณรู้ไหมว่าพระแบบนี้ถ้าไม่ได้ถูกรัฐบาลขุดขึ้นมาหรือว่ามาขุดขึ้นในยุคนี้เนี่ย มันจะมีคุณค่าและมีมูลค่ามหาศาลนะคุณรู้ป่ะ ถ้าถามคำถามผมว่าเกินห้าร้อยปีไหมดูจากศิลปะช่างดูจากเชิงช่างดูจากสภาพโดยรวมทั้งหมดแล้วเขาเรียกว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ในพื้นที่ตรงนั้น เจอเนี่ยเกินห้าร้อยปีแน่นอน ไม่มีต่ำกว่านั้นแน่นอนถ้าเราดูตามศิลป์มันก็จะเป็นเชียงแสนแบบสิงสามเลยถ้าถ้าภาษาเสียงเรียกเชียงแสนแบบติดเชียงรุ้งนิดๆอะไรเงี้ยแต่ศิลปะองค์นี้ผมบอกเลยว่าใบหน้าจากโอ้โหเม็ดพระศกจากอะไรทั้งหมดเลยโคตรสวยคือเราต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้แยกประเทศกันแบบไทยลาวทุกวันนี้นะสมัยก่อนมันเป็นอาณาจักรอย่าลืมมีอาณาจักรล้านนาอาณาจักรล้านช้างนึกออกป่ะคำว่าอาณาจักรมันใหญ่ขนาดไหนล่ะ แล้วอย่าลืมนะเมื่อจมลงไปตรงนั้นน่ะมันถูกทรายถูกดินกบรักษาห่อหุ้มสภาพไว้แล้วมันมีถ้าเราไปเห็นเนี่ยเราดูปุ๊บเราจะเห็นยางไม้ที่ทาบนองค์พระไอ้พวกยางไม้พวกนี้รักยางไม้เนี่ยรักษาสภาพพระสภาพผิวได้ดีมากและถือว่าเป็นโชคดีมากที่ไม่โดนอะไรไปกระแทกจนมีการชำรุดหักซ่อมนะครับเพราะว่าพระแบบนี้เวลาเทเขาไม่ได้เทหนาคือโลหะมันไม่ได้หาง่ายและการหล่อแบบนี้ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันทำไมหล่อได้ขยายขนาดนี้ทำไมเนียบขนาดนี้คุณรู้เปล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีคำว่าประชุมช่างสุโขทัยประชุมช่างคุณลองไป search Google ดูหรือไปหาหนังสือดูมันจะเขียนไว้เลยสุโขทัยประชุมช่างพระที่หล่อใหญ่ขนาดนี้อย่าว่าแต่พระพุทธรูปองค์นี้เลยคุณไปดูวัดไตรมิตรดิพระสุโขทัยไตรมิตรเนี่ยหลวงพ่อทองคำเนี่ยเป็นทองคำทั้งองค์ใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าคุณไปดูพระพุทธชินราชดิใหญ่ไหมล่ะเออคุณไปดูดินะหล่อได้ยังไงน่ะหล่อได้ทำได้คุณอย่าดูถูกภูมิปัญญาชาวบ้านอย่าดูถูกเชิงช่างคนโบราณในอดีตเขาอาจจะใช้ความสามารถที่เขามีเนี่ย ทำได้ดีกว่าคนปัจจุบันด้วยซ้ำ พระเลียนแบบปัจจุบันนี้ตาดีละอะตอมมี่ต่างๆการปั้นการไม่ไม่มีทางเหมือน ก็ก็อย่างนี้นักวิชาเกินหรือนักวิชาการ
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจนะโอเคพระเนี่ยนะครับพระพุทธรูปเนี่ยหล่อด้วยทองสำริดทองสำริดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื้อสำริดเนี่ยเนื้อโลหะที่เป็นสำริดเนี่ยมันมีความเหนียวแล้วประเด็นคือมันถูกแช่ในชั้นที่เขาบอกว่าห้าเมตรห้าสิบอย่าลืมก่อนที่จะจะจมลงไปเนี่ยเขามีการ ลงลักยางไม้ไว้ก่อนละ คลุมผิวชั้นหนึ่งและลงไปจมอยู่ในนั้นเนี่ยและลักษณะพระที่เขาเจอเนี่ยคว่ำหน้าลงไปเห็นไหมคว่ำหน้าลงไปถ้าดูตามรูปเนี่ยมันจะคว่ำหน้าลงไปและปกคลุมด้วยดินเลยปกคลุมด้วยดินทรายทุกอย่างแช่อยู่นั้นเนี่ยผมว่าพระเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้โดนอะไรก็คือไม่ได้โดนน้ำซัดอยู่ตลอดเวลามันถูกห่อหุ้มด้วยภูมิประเทศที่มันอยู่ใต้ดินลงไปห้าเมตรห้าสิบผมว่า ผุก่อนมันเป็นไปได้นะแต่มันถูกรักษาด้วยยางไม้ตัวหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะจมลงไปเนี่ยมันน่าจะอยู่ข้างบนบกเป็นร้อยๆปีแล้วล่ะนะครับแล้วก็ถูกจมลงไปเนี่ย มันก็รักษาสภาพด้วยตัวเองและด้วยอุณหภูมิมันไม่ได้ร้อนจัดเพราะข้างในอยู่ใต้น้ำแน่นอนมันเย็นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเหมือนมันเหมือนถูกแช่แข็งอ่ะมันถ้าคิดง่ายๆมันเหมือนเวลาคนไปเสียชีวิตบนเอเวอเรสต์อ่ะยังไงก็ไม่เน่า อ่านึกภาพออกไหมอุณหภูมิมันเย็นแล้วอย่าลืมว่าห้าร้อยปีเนี่ยคุณลองคิดดิ ฝรั่งนะสถาปัตยกรรมของเขาที่เทด้วยบลอนซ์น่ะรู้จักบลอนซ์ใช่ไหมอยู่ในดินเป็นพันๆปีมันยังถูกขุดขึ้นมายังสมบูรณ์อยู่เลยนะ ยังยังไม่ผุก่อนเลยนะเอออันนี้โลหะสำริดเนี่ยผมว่าอยู่ในเขาเรียกว่าภูมิประเทศแบบนั้นในการห่อหุ้มแบบนั้นผมก็ยังเชื่อว่าถ้าไม่ถูกอะไรทุบหรือว่าโดนอะไรกระแทกเนี่ยโอกาสที่จะผุก่อนยากแต่ถามว่ากรอบไหมพอขึ้นมาแล้วเปลี่ยนสภาพจากเย็นมาเป็นอุณหภูมิปกติมีร้อนร้อนหนาวหนาวเนี่ยในอนาคตอาจจะไม่แน่มันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราจะไปมองว่าโหต้องผุต้องก่อนต้องสึก อืมผมว่าตรรกะนี้มันน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อน พระแบบนี้ในในเชียงแสนเนี่ยอย่างนี้ก็ถูกบรรจุในในเจดีย์มีอากาศชื้นมีกระจัดเนี่ยเขาเรียกผิวตังโมเห็นไหมเขาเป็นสำริดก็จะคงสภาพอยู่ได้ ลพบุรีอ่ะเป็นพันปีเทวรูปลพบุรีอ่ะเป็นพันปี ถูกฝังอยู่ใต้ดินที่เขาไปขุดเจอตามภาคอีสานอ่ะเทวรูปลพบุรีเขียวๆอ่ะทำไมอยู่ได้เลยอยู่ได้ถ้าไม่โดนไม่ตกหล่นไม่ถูกกระแทกไม่ถูกอะไรเนี่ยอยู่ได้อยู่นิ่งๆเนี่ยอยู่ได้เข้าใจไหม ก็คือเมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าเขาไม่ได้ขุดเจอพระองค์นี้องค์เดียว มันเจอพระเยอะมากเจอทั้งพระพิมพ์พระเครื่องอ่ะต้องแยกก่อนพระบูชาเนี่ยแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันถ้าคนเล่นพระเป็นเนี่ยถ้าคนเข้าใจพระเนี่ยพระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเพราะเขาปั้นทีละองค์ ถามว่าปั้นยังไงอ่ะทำความรู้ก่อนนะเวลาเขาปั้นพระเนี่ยเขาปั้นด้วยขี้ผึ้งบางองค์อาจจะปั้นด้วยดินดินปั้นพิมพ์แล้วค่อยขี้ผึ้งขี้ผึ้งทา โครงสร้างจะเป็นขี้ผึ้งทั้งหมดคือต้องปั้นโครงขึ้นมาเป็นดินก่อนหรือว่าจะเอาเป็นไม้สาน แล้วเอาขี้ผึ้งเนี่ย ปั้นอีกทีหนึ่งปั้นแขนปั้นแล้วพวกนี้ผมว่าเวลาเขาปั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนจะหล่อนะเขาปั้นใหญ่ขนาดนี้ก่อนจะหล่อเนี่ยคุณรู้ว่าเขาทำยังไงพอปั้นเสร็จแล้วก่อนหล่อทำไงรู้ป่ะเขาตัด เทคโนโลยีนี้ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะถ้าเทพระใหญ่ๆพอปั้นเสร็จใช่ไหมครับก็จะตัด ตัดแขนตัด ช่วงตัวช่วงคอช่วงเข่าช่วงตัวและหล่อทีละชิ้นแล้วค่อยมาประกอบเหมือนจิ๊กซอว์ มันไม่สามารถเทวืดลงไปทีเดียวถามว่าเทวืดลงไปทีเดียวได้ไหมได้ แต่น้ำทองมันจะไหลไม่เต็มพิมพ์มันก็จะมีการปะเนื้อว่ามันจะมีรอยปะเยอะและเชิงช่างแบบนี้มันเป็นเชิงช่างแบบช่างแบบ ช่างโบราณที่เป็นช่าง เขาเรียกว่าช่างชั้นครู เททีละชิ้นแล้วมาประกอบเห็นไหมเราจะไปเห็นตรงนี้มันที่เขาเป็นภาพข่าวอ่ะเขาบอกว่ามีเชื่อมมีเชื่อมใต้รักแร้โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเชิงช่างที่โคตรแบบโคตรเจ๋งเลยนะ คือคนเราหล่อพระได้เหมือนกันแต่เทคนิคการหล่อให้สวยมันไม่เหมือนกันนะ เออเขาอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่าเทปีกขึ้นมาแล้วเชื่อมมาเชื่อมทีหลังแล้วเป๊ะเลยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่พื้นที่ตรงเนี้ย ในอดีตเนี่ยมันจะต้องมี อาจจะเป็นวัดใหญ่ๆวัดอะไรสักวัดหนึ่งหรือว่าศาสนสถานอะไรที่มันอยู่ตรงนี้และอาจจะโดนภัยธรรมชาติแล้วมันทำให้ที่ดินตรงนั้นทรุดไปอย่าลืมนะแม่น้ำโขงเนี่ยมันไหลแรงมากนะและช่วงที่มันมีภัยพิบัติอะสมัยก่อนเราไม่มีเขื่อนนะ สี่ห้าร้อยปีที่แล้วเราไม่มีเขื่อนนะถ้ามันจมไปกว่าสี่ร้อยห้าร้อยปีเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหภัยธรรมชาติอะไรมันจะหยุดยั้งได้มันหยุดยั้งไม่ได้หรอก นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้ ตรงจังหวัดบ่อแก้วตรงพื้นที่ที่เขาขุดกันที่เขากั้นพื้นที่เนี่ยเดิมน่าจะเป็นมีวัดอยู่เราคิดง่ายๆกาญจนบุรีเคยได้ยินวัดใต้น้ำไหม อ่ากาญจนบุรีนะพอก่อสร้างเขื่อนวัดจมอยู่ในน้ำเลยเออถูกไหมมันก็จะมีโครงสร้างวัดคนดำน้ำลงไปดูหรือว่าตอนที่เขาน้ำมันแห้งเขาก็ปลดขึ้นมาเยอะแยะเยอะแยะครับเยอะแยะผมว่าผมว่าน่าจะเป็นในอดีตน่าจะเป็นน่าจะเป็นวัดอยู่แล้วมันอาจจะถล่มทลายลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกฝังกลบมาหลายร้อยปีนะครับอย่าลืมว่าอาณาจักรเชียงแสนเนี่ยมันถูกล้างไปเป็นเกือบร้อยปีนะในช่วงสองพัน สองพันสามร้อยประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ ป่าหรือยี่สิบป่าเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าอาณาจักรเชียงแสนเนี่ยมันมันถูกล้างคนย้ายเมืองออกแล้วก็มากลับมากลับมาท้องถิ่นเดิมเนี่ยในปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆเองนะหายไปเกือบร้อยปีนะ ถูกป่ะในช่วงเวลาที่อาณาจักรตรงนั้นมันล่มสลายหายไปเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองต่างๆในในอดีตที่ผ่านมามันมันมันหลายหลายยุคหลายสมัยนะครับ โอ้นี่ผมตอบไม่ได้ถ้าถ้าถ้าถามว่าเป็นพระเจ้าล้านตื้อไหมอ่าเป็นพระเจ้าล้านตื้อที่หายไปอะไรเงี้ยผมตอบไม่ได้แต่ถ้าเอาความรู้ผมผมยังยืนยัน ยืนยันนอนยันนั่งยันว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปเก่าศิลปะถูกต้องและสวยงามมากองค์หนึ่ง ในมุมผมผมมองเป็น เชียงแสนคือเชียงแสนเชียงรุ้งคือล้านนาล้านช้างผสมผสมผสานกันถ้าอยู่ในบ้านเราจะเป็นเชียงแสนสิงสามเลย นะแต่ด้วยสรีระ ด้วยสรีระเนี่ยหู หูท่านยาวแบบพิเศษคืออ่าเน้นไปทางฝั่งลาวมากกว่านี่คือลักษณะพุทธลักษณะของพระพุทธรูปของศิลปะ ล้านช้างแต่มีความผสมความเป็นเชียงแสนถ้าในมุมมองผมผมมองว่าเป็นผสมผสานมันมีหลายคำถามนะครับมันมีคอมเมนต์ต่างๆอันนี้ก็อยากอยากจะให้ทำความเข้าใจนะครับมันมีคอมเมนต์บอกว่าทำหลอกคนเขาจะหลอกเพื่อให้ได้อะไรก่อน หรือว่าเขามีเนี่ยเขามีคนไปบริจาคเงินเพื่อให้ขุดเพิ่มเติมนะ อ่าบริจาคน้ำมันเขาในเพจขัตติยะเขามีใครอยากทำบุญร่วมบุญก็บริจาคน้ำมันเพื่อจะได้ให้คนเอาแบ็คโฮค่อยๆขุดค่อยๆขุดค่อยๆขุดแล้วผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีทฤษฎีอะไรแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยพวกพวกนักค้าวัตถุโบราณไปหลอกเพื่อจะหลอกอะไรเขาจะไปเอามาขายหรอมันไม่ใช่นะอันนั้นเป็นสมบัติชาติเขาแล้วนะขึ้นมาปุ๊บมันเป็นสมบัติชาติทันทีนะมันไม่มีมันไม่มีทฤษฎีใดที่ไปบอกว่าเขาหลอกเลยเออถ้ามันมีคนเอาไปฝังแล้วเอามาขายกันดิอันนั้นมันมันเริ่มหลอกอันนี้เขาไม่ได้ขายเลยนะเขาไม่ได้ขุดขึ้นมาขายเขาขุดขึ้นมาเป็นสมบัติชาติเขาเอาเข้าพระอันไหนอันไหนคอหักเขาก็ซ่อมเห็นป่ะมีคนซ่อมมีคนทำมีทุกๆอย่างหลายๆอย่างผมมองว่าอย่าอย่าไปสร้างประเด็นอคติให้เกิดความแตกแยกระหว่างระหว่าง คนสองฝั่งเลยเพราะว่าเขามันเป็นเรื่องที่ดีของประวัติศาสตร์อ่ามันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องที่ดีของคนที่ อ่านับถือพุทธศาสนาได้เจอพระพุทธรูปพระพุทธรูปองค์หนึ่งมีอายุห้าหกร้อยปีขึ้นมาใหญ่ๆมันเป็นเรื่องราวของคนที่ศึกษาด้านพุทธศิลป์มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะเพราะฉะนั้นผมผมมองว่าอย่าไปอย่าไปตั้งประเด็นให้ความขัดแย้งให้เกิดขึ้นเลยในมุมมองผมผมยังเชื่อว่าพระองค์นี้แท้แน่นอนอ่าทั้งหมดทั้งมวลนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูถูกความคิดใครหรือว่าดูไปแซะใครหรือว่าอะไรแต่แต่อยากให้ก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยให้เรียนรู้ก่อนนะครับถ้าไม่เรียนรู้ไม่เคยเรียนรู้หรือว่ามีความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนมันจะทำให้เกิดประเด็นต่างๆอย่าเชื่อผมและถ้าใครอยากได้ความรู้นะผมจะบอกให้นะไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครหรือไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาที่จังหวัดอยุธยา พวกนี้ผมบอกให้เลยเขาเก็บของที่มันเป็นที่มันเป็นสมบัติชาติแบบสุดๆไว้ที่นั่นแล้วคุณจะเรียนรู้เลยว่าเฮ้ยพระที่มันขึ้นมันจะมีความรู้เพิ่มเติมให้คุณว่าอ๋อแบบนี้มันยุคนี้มันสิ่งนี้คุณไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะผมไปบ่อยมากคุณไปเลยที่นั่นคือแหล่งเรียนรู้ที่ผมไปเรียนรู้ประจำนะครับแล้วก็จะเห็นต่างๆว่าอันนี้คือบ้านเรานะอันนี้คือเชียงแสนอันนี้คือ เชียงรุ้งอันนี้คือล้านช้างล้านนาอันนี้คือสุโขทัยอันนี้คือกำแพงเพชรคืออยุธยาคือโอ้โหมันเยอะแยะมากมายไปเรียนรู้แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงกล้ามายืนยันว่ายืนยันในความคิดผมนะไม่ใช่ยืนยันว่าให้ทุกคนเชื่อตามผมแต่ให้ทุกคนวิเคราะห์นะครับและคิดตาม ทำไมผมถึงรู้เพราะผมเห็นของผมเห็นพระผมมีความเข้าใจ ในระดับหนึ่งเลยในในเรื่องของพระพุทธรูปพระสมัยต่างๆผมถึงกล้าพูดได้ว่าอันเนี้ย original แน่นอนไม่ใช่พระที่ทำขึ้นใหม่นะครับผมก็ยังการันตีด้วยความรู้ที่ผมมีนะครับก็นักวิชาเกินเอ้ยนักวิชาการต่างๆก็ลดลดลดอีโก้ลงบ้างคือบางครั้งพูดไปแล้วเนี่ยบางทีมันมันถ้ามันผิดพลาดอะไรก็ก็ก็แก้ไขมันถ้าเราเป็นระดับครูบาอาจารย์นะจะไปพูดอะไรที่มันเกิดผลกระทบแล้วความขัดแย้งเกิดขึ้น ผมว่าอย่าไปทำเลยตรงเนี้ยผมก็ยังยืนยืนยันนะในในกลุ่มคนสะสมพระและเล่นพระเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าอันนี้ original จริงๆ
แท็ก สถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม